Draco never lets you down.
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ออฟฟิศค่ะ อยู่กับคนนี้ตาแดง ไว้ <laughs> แล้วก็อยู่กันหลายคนเต็มเลยนี่ ตอนนี้ก็กำลังจะทานข้าวค่ะ ก็ทำกับข้าวมาทานเองบางส่วนนะ มีอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นไข่เจียวหอมใหญ่ค่ะ แล้วก็มีไส้กรอก แล้วก็มีลุยสวนมานิดหน่อยจะได้ทานผักนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไว้ แล้วก็มีอันนี้เป็นไข่ตุ๋น ขาดไม่ได้เลยก็คือ น้ำจิ้มหมูกระทะสุดแซ่บ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว ต้องถ่ายมุมนี้เพราะว่าแสงเข้ามุมนี้มุมนี้สวย <laughs> ตอนนี้หิวมากเลยอ่ะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนได้เปล่า ไว้เดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่นะ กินข้าวแล้ว บ๊ายบายค่ะ